โบ๊ทเตอร์กันนะครับเพื่อนผมกำลังเข้ามาแล้วครับ อ้าวแล้วใครขี่รถอยู่นะครับ แอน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 
ช่องไหนปิด
อ้าว
อ๋อ
อ้าว
ออกออก
ไอเด็ก เด็กเด็ก
ไอ้กระจอก อืม บ้า
ฉันเป็นคนแฮกนะ ฉันเป็นคนแฮก
เอาลองปิดดิ
อีบิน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 
รอเลย
อ้าว เออเกมเกม อันนี้เราหาบ้านกันอยู่นะครับ ตรงนี้เลยครับ อ้าวเฮ้ยใครเอาเตียงมาวางอยู่ตรงนี้ครับ เรียบไปดู ใครเอาวางไว้ดู
ไหนไหน
เนี่ย
นายอยู่ไหนเนี่ย เตียงเหรอ
ฉันกำลังสร้างบ้าน
เอ้ยไอเด็กกระโปรงลอยปล่อยดิไอ้นี่อย่ายิงแม่งยิง นายอย่างเนี้ย
บ้าน
บ้านไหน
เอาซ่องกล่อง
อยู่ไหน
เอากล้อง
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ โอ้มาบา เลือกใครเอาเตียงไปครับมันอ่ะ เออแล้ว
เข้ามาเลยปาเข้ามา
แล้วเลยมาแล้ว
รีบเข้า
อ่ะได้ อ่ะ
เอาละบิว
เป็นไรวะ เฮ้ยมึงร้องทำไม
โอ้งอนงอ นายเป็นสมาชิกบ้านฉัน
ไม่ใช่ กูเป็นโรเจอร์เออไม่ใช่ หานนะ ไหนว่าอาชีพหานเฮ้ยมึงออกทำไมมึง
มาแฮกกัน
ออกดิ เร็ว เดี๋ยวใช้วิธีสูตรสูตรเออเออแบบสูตร
โปรนายหายอะ
ไม่เป็นไรใช้ตัวเล็กไงตัวเล็กก็ ใช้เส้น
ฉันกำลังแฮกอยู่ ฉันเป็นแฮกเกอร์
เออเออปืนอยู่ไหน
ฉันเป็นแฮกเกอร์กูเป็นแฮกเกอร์กูเป็นแฮกเกอร์
สอง
เฮ้เป็นแฮกเกอร์พิมพ์แม่ง
บาท
พิมพ์
ไอเมทาเล่
ปินเป็นแฮกเกอร์นะครับ ในวันนี้
สวิง
ควักพิซซ่ามากินไกลๆครับผมเป็นโกโมโกโมยางยืด
ไม่ใช่ยังมันยังมันลูฟี่ คนผิดเรื่องละ เฮ้ยผ่านอยู่ไหนวะ
อืมขี้แตก
อ่านี่มันโล
อันเดี๋ยวต้อง อ้าว ทุกคนครับมีลิกโลเข้าช่องผมครับ เนี่ยครับมีเสียงตึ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 งเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะเอาบินอีก
บินวี
แล้ว แล้วใครเอาเตียงมาเหยียบแม่งไปดีกว่า ไปยิง อ้าวรถติด อ้าวดิอ้าวติด อ้าว
Let's go ตึงนะตึงตึงเป็นใครดี เป็นอะไรดี
เป็นกระบอกปืนไหม
ฉันว่าฉันเป็น เป็น เป็น
เป็นบ้า
เป็น
ไหนไหนเนี่ย อยู่ดีอ้าวอ้าว อ่ะขึ้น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  เอ็ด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  เห็นไหม
กูเป็นกูเป็นเป็นเป็น เอาเกมเอาเกม แล้วเป็น นี่ เอ้ย อะไร
มันยิงเออยิงเปล่า เออเซนเซอร์ ไปเลยไม่ไหวไปดีกว่า
โอ้
ดูไอแคท ดูไอแคท
ภาษามาเลย
ใช่เหรอ
บ้านจะถึงอ่ะ
เออ เดี๋ยวก็ตีล็อก ปิดปิดปิด เดี๋ยวก็ยิงหยุด
เป็นแฮกเกอร์แล้ว ดูยอดเงินดีกว่า อู้ อู้ มาดูเงินเงินในบัญชียัง
อ้าวเป็นร้านไปแฮกดู ล้อเล่น
นี่ แฮกต่อ ปิดคอม
อ้าว
แล้วก็มา
ไปเปิดดิไปเปิดดิ
เปิดอะไรแม่
ไม่ชัวร์
ไปหน้าบ้าน แป๊บหนึ่งครับมา ตาม นี่เจ๊กำลังแฮกเครื่องนี้ โอ้เงินเป็นล้าน
อ๋อโดนไปรัดเครื่องแงน ทำอะไรเนี่ยดูเบิกหาบาร์แล้วเบิกบาร์บึกไอ้บิ ไม่ใช่ดู อะไรอ่ะ
แล้ว
<laughs> นะ ยิง ยิงต่อเอาละแล้วยิงไหน อ่า ได้สักสักนี่มามา
แม่ว่าไหนวันเนี้ย
ปิด ปิด มึงปิด
ตามนอนแล้วเด้อ
แล้วใครทีโพสวะ
วางฉันนอนข้างล่าง
แล้วใครทีโพสออกไป
อ้าวได้ไม่แพ้เหมือนกัน
<laughs> ออกไป
ใครดีโพสอ่ะ
เออ เพื่อนเออคนอื่น
เอ เอ็ม เค ด้วย เฮ้ยปัง เฮ้ย กระตุกว่ะ
อ่ะ กระตุก กินเดากินดุงเดาเดา
ปรับเป็นหนึ่งก่อน
ไป
อ้าวหนึ่งแล้ว
ไปที่นี่ โอ้สมจริงมาก ทำไรเนี่ย เป็นบ้าแล้ว โอ้
เอ F
หาเล็กก่อนเล็กเล็กเล็กไหม
เค
ไปหานาย
ส่ง
แปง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 
เอ
แปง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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
๊
What ทำอะไร ยื่นไหนแปงแปงปงแปงเงินเดี๋ยวลืม
ผีมาหรอก
ไม่ใช่ตาฝาดตาฝาดไม่ใช่ตาฝาดมันคือตาฝาดด้วย คือตา ไป <laughs> ออกไป ออกไป เนาะ หยุด ตาฝาด
ปาล์มเอฟเคจีตา
อ่าได้ละ หยุดเล่นเดี๋ยวแล้วเห็นมันเป็นบ้าเลย ปิดลงรถ มีคนพยายามมาเข้ามา ฉันเห็น มีคนพยายามเข้ามา เออ เออ อ๋อได้
อ้าวโดนเอฟเคบุก
ยิงแม่งเลยยิงดูได้เลย
เป็นนักศึกด้วย
แล้วใครเปิดเปิดลงโดนวะ นายหรือเปล่า
มันเปิดอัตโนมัติ
ปิดดี เป็นบ้าแล้วเป็ด เป็ดเป็ดเป็ดด้วยจะไม่ปิดเนี่ยเป็ดเป็ด เฮ้ยปิดได้